ยูนิคอร์นแล้วก็มังกรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหน้องโบกัสค่ะถ้าเกิดว่าสนใจขนาดนี้นะคะไปชมการ์ตูนกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าวันนี้การ์ตูนของเรานะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิยายนะคะสัตว์ในเทพนิยายอย่างเช่นมังกร
อะไรครับ ว้าว
ไปชมกันเลยค่ะในหนูน้อยแซลลี่ค่ะ
หนูน้อยแซลลี่ครับ น้องๆครับน้องๆเคยได้ยินคำว่าแพะรับบาปกันไหมครับน้องโบกัสทราบป่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไง
เคย
เคยได้ยินในข่าวบ่อยๆนะครับเป็นสำนวนที่หมายถึงคนที่รับบาปแทนผู้อื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าทำไมจะต้องเป็นแพะด้วยครับทำไมไม่เป็นแกะรับบาปหรือว่าเป็นแมวรับบาปอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้างั้นภาษาไทยวันละคำวันนี้ขอให้อาจารย์น้องส้มช่วยหน่อยครับ
ค่ะก็คือคำว่าแพ้รับบาปนี่นะคะจริงๆแล้วมันเป็นพิธีปฏิบัติอย่างหนึ่งนะคะในวันลบบาปประจำปีของชาวอิสราเอลค่ะซึ่งเขาจะนำแพะนี่นะคะมาไถ่บาปหรือว่ารับบาปแทนมนุษย์นั่นเอง
โอ้ยอ๋อ
สงสารแพะมาก
แกเข้าใจเรื่องของแพ้รับบาปแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกันว่าเราไปชมการ์ตูนกันดีกว่าครับ
พี่ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าการ์ตูนของเราในวันนี้เกี่ยวกับแพะด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่พิธีกรรมแพะรับบาปอะไรหรอกนะครับแต่จะเป็นยังไงนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับใน
เหรอครับ หนูน้อยสแตนลี่
เซลลี่ค่ะ
เย
ครับ
เย้
แซ้ลลี่แซลลี่
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงกิจกรรมตอบคำถามจากการ์ตูนแสนสนุกในรายการกันแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเฉลยคำถามที่เราถามกันไปค่ะ
ได้แล้วครับคำถามแรกนะครับจากการ์ตูนเรื่องดิสนีย์เพื่อนฉันทิกเกอร์กับครูนะครับ ถามว่าทิกเกอร์ทำอะไรเพื่อทำลายสถิตินะครับคำตอบก็คือเล่นโยโย่ครับ
เย้ ส่วนคำถามข้อที่2นะครับก็มาจากการ์ตูนเรื่อง PB&J Otter นาคน้อยตระกูล Otter นะครับคำถามนะครับก็มีอยู่ว่าใครกำลังจะย้ายบ้านออกจากเลคคูฮาคำตอบก็คือ Pinch นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ตอบเข้ามาถูกทั้ง2ข้อนะครับก็ไปดูรายชื่อกันเลย
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆคนเก่งทุกคนเลยนะคะ
เย้เย
และก็เตรียมรับของ
้
ใช่ครับ
ขวัญอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ
และน้องๆคนไหนนะครับที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับก็สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมสุขสันต์วันเกิดประจำเดือนเมษายนได้นะครับ
กติกาก็ง่ายมากที่สุดเลยนะครับเพียงแค่น้องคนไหนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็เขียนเล่าเรื่องราวความประทับใจของน้องๆกันเข้ามานะครับแล้วก็แนบสำเนาสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็รูปถ่ายที่ถ่ายกับครอบครัวนะครับแล้วก็ที่อยู่ก็ส่งมาตามที่อยู่ของรายการนี้เลยนะครับ
น้องๆคนไหนนะคะที่เขียนมาได้ประทับใจทีมงานนะคะทำถูกต้องตามกติกาแล้วก็เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะของขวัญชิ้นแรกที่หนึ่งจากทางรายการค่ะ
สมาชิกรายปีนิตยสารดิสนีย์เพื่อนน้องจาก Nation Egmont Edutainment ชุดว่ายน้ำมิกกี้เมาส์มินิเมาส์จากบลูเวลลี่เสื้อยืดมินิเมาส์เสื้อยืดมิกกี้เมาส์จากคูลแพลเน็ตสมาชิกรายปีนิตยสารดิสนีย์ปรินเซสจากบงกชพับลิชชิ่งหนังสือมโหสถปราดน้อยคู่แผ่นดิน ลิ้นปิงเด็กหญิงแพนด้าน้อยและอื่นๆ พร้อมกระเป๋าจากบรรลือกรุ๊ป ปืนฉีดน้ำ My Friends Tigger and Pooh จาก Wonder Toys
น้องๆคนไหนที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ก็รีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะประกาศรายชื่อน้องๆเจ้าของวันเกิดที่เป็นผู้โชคดีกันในวันเสาร์หน้าแล้วค่ะ
พี่เป๊กครับไหนๆพี่เป๊กเนี่ยก็เป็นนักร้องมากความสามารถนะครับ ช่วยแต่งเพลงให้กับลับบีหน่อยสิครับไม่อย่างนั้นนะลับบีต้องแย่แน่ๆเลยอะครับ
โอ้โห น้องโบกัสครับขนาดเพลงของพี่เป๊กเองพี่เป๊กยังเอาไม่รอดเลยนะครับ
โอ้โห
ช่วยคงไม่ได้จริงๆแต่แล้วเพลงเกี่ยวกับฟักทองเหรอครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคะพี่เป๊กถ้าเกิดเราอยากจะทราบนะคะ ว่าจะมีใครมาช่วยรับแต่งเพลงหรือเปล่า ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ในดิสนีย์เพื่อนฉันทิกเกอร์
ดิสนีย์เพื่อนฉันทิกเกอร์
กับภูครับ
กับภูค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยกัสสงสัยแล้วก็สนใจเรื่องของสัตว์ต่างๆเป็นพิเศษเลยนะครับ
เช่น
กัสก็เลยอยากจะถามพี่ส้มว่านอกเหนือจากกิ้งก่าที่สามารถเปลี่ยนสีได้แล้วเนี่ยยังจะมีสัตว์ชนิดอื่นอีกไหมครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้
ถูกก็ตัวเองไงครับตัวเองเปลี่ยนสีไง
ฮะ โอ้
อุ้ยนี่กับ
ย
เมื่อเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่
ยังขาวอยู่เลยพอสงกรานต์ผ่านไปเนี่ยเล่นน้ำใช่ไหมครับเล่นน้ำกลางแดด
ด
ต่างจังหวัดดำเลยและดำแล้วไงต่อเดี๋ยวเขียวเลยนะ
ดำเลย โอ้โห
พี่เป๊กก็ไม่ช่วยกันเลยนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะกิ้งก่าอีกชนิดสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากกิ้งก่าที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็คืองูเขียวค่ะ
อ๋อ
พี่ส้มครับพี่ส้มรู้หรือเปล่าครับ งูเขียวเนี่ยนะจะเปลี่ยนสีได้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสีเขียวอะ
น้ำมกกาคือจะไม่ได้มกเลยนะคะ เพราะว่างูเขียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้จริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีเทา
สีน้ำตาล
สีส้ม
ใช่สีส้มก็ได้
ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับ
คือไปเกาะอะไรเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีนั้นใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อืมดีมากๆเลยเอาเป็นว่าน้องก็ไม่ต้องสงสัยหรอกครับจริงๆในโลกนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายเลยนะครับอื
ว้าว
แล้วน้องโฟกัสรู้หรือเปล่าว่า
ม
ได้ครับ
สัตว์จำพวกหมีก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะ
ฮะ
เออ
อันนี้สิมุก
นั่น ไม่อันนี้เรื่องจริงนั่นคือหมีพูนั่นเองค่ะเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะจากสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ ฮะ
จริงเหรอครับ ถ้าเป็นยังไงนะแกบ้าไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับใน
ดิสนีย์เพื่อนฉันทิกเกอร์กับพูค่ะ
ดิสนีย์เพื่อนฉันทิกเกอร์กับภูครับ